สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Call Shop ค่ะ หากอาชีพเสริมที่คุณทำอยู่ต้องเจอกับปัญหาแบบนี้
ไม่มีใครอยู่บ้าน
ครับผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอลองอ่านรายละเอียดดูก่อนนะครับจะเก็บตัวเก็บ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เราขอเสนออาชีพคนขาย Happy Online Happy Online คือการขายเติมเงินด้วยมือถือ เชิญทางนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไรอยู่ ก็ขาย Happy Online ได้ เรามีฐานลูกค้าให้คุณมากมาย ขายง่าย เติมง่าย แค่กดส่งเงินให้ลูกค้าทางมือถือ เหมือนยอดจริง ๆ ใช่ไหมคะ เพียงสมัครเข้ามาคุณจะได้รับชุดส่งเสริมการขาย แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาภายใน สิบ นาทีนี้ รับเลย ค่าโทรเพิ่มเป็น หกร้อย บาท และเสื้อสุดเก๋ฟรี เหมือนยอดจริง ๆ ใช่ไหมคะ โทรมานะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ห้า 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 จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ